นี่แหละครับ ที่ตากนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมจะมาเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ทอดนะครับ นี่แหละ เฮาก็สิแช่แล้วนะครับ เพราะว่าผมใส่ฟรีซไว้เมื่อคืนนี้ มื้อนี้มาฮอดร้านแล้วก็เลยว่าจะคั่วนะครับเนาะ มาครับ เดี๋ยวผมจะตัดหัว แล้วคือปลานิลน้อยตัดหัวแล้วก็บั้งโลด แต่ว่าปลาตะเพียนนี่ผมจะแบะออกอยู่นะครับเนาะ แบะเคิ่งออก มันจั่งสิแห้งเร็ว ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆ ครับ น่าจะจัก 4 โมงแลง 5 โมงแลงก็น่าจะทอดได้แล้วล่ะครับ แดดเดียวเนาะ มื้อนี้แดดแฮงอยู่ บ่มีเมฆฝนเลยมื้อนี้
กูละมีไปซอยเปล่า
ปลานิลผมจะบั้งมาเลยครับ ปลานิลจะบ่แล่ออกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวสุดท้าย มาตากครับพี่น้อง นั่นแหละผมก็จะตากไว้ข้างนอกนะครับ เดินทางหน้าก็จะเป็นลานจอดรถนะครับโล่งๆ แดดกำลังแอมแซมเลยครับอยู่หลัง นี่แหละผู้เพิ่นอยากเนี่ยละน้อง เมียผมนี่แหละครับ ก็สิว่าน้องเตี้ยอยู่บ่ว่าดอก <laughs> บ่มีประโยชน์หยังเลยบอกว่าหันพรว่า เจ้าเว้าแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อบ่าย 3บ่าย 4มากินปลาแดดเดียวนำกันเด้อครับ นี่แหละครับ ที่ตากนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ละแนมไปกับข้างนอกถนนนะครับ ตากอยู่หนาเลย ไปครับมาแรงมากินปลาแดดเดียวนำกันครับ ปลาแห้งแล้วครับพี่น้องไปนะ ฮอดเวลาทอดได้บัด พอดีแบบมั่งๆครับบ่ได้แห้งบ่ได้แข็ง แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำตอนหมักนะครับเนาะ ทอดแล้วก็สิตำบักถั่ว ตำบักถั่วจ้ำแจ่วนะครับนะบ่ได้ตำกินบักถั่วได้ตำบักพริก ตำถั่วมันนี่เป็นตำพริกแห้งเด้อครับเด้อพี่น้อง ถั่วก็พร้อมแล้วนะครับนะ ใส่กระเทียมใส่บักขามเปียก ใส่หน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ปลาแดกยี่ห้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเด้อครับ ตำถั่วกับทอดปลานะครับ ปลาแดดเดียว มากินพร้อมทั้งสองอย่างเลยเด้อครับพี่น้อง มาได้อบัด ตักข้าวมาเด้อ ทอดปลาก็เรียบร้อยแล้วครับ มาเด้อครับบัดพี่น้อง โอ้ย ชิมปลาทอดจักบาทก่อน เป็นจั่งใด
พอดีเลย แบบแซ่บ
โอ้ หมัก บ่แม่นย่องเจ้าของครับ หมักได้พอดีอีหลี มา มาครับพี่น้องมา สำหรับคลิปกินข้าวมื้อนี้ก็ทอดปลาแดดเดียว ตำถั่วนะฮะ กินข้าวครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ
ก็ได้แล้วมั้งได้ เอาลงเลย นี่ไง
ร้อนจัด
ก็ ทำครับ
จิ๋ว
อยากเลย
เขามีหมึกพริกไงน้ำ
อืม แซ่บกันใช่ไหม